ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแล้วนะครับออสคุงนะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วนะครับอือเครื่องแหลกมากอ่ะ เอ้ยกดผิดนะครับ ก็ นี่เป็น aghq เดี๋ยวให้ IP ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ไปดูอันนั้นก่อนเลย นะครับ ก็เป็นอันดับนะครับอ่ะ เป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับ อันดับคนที่ ชนะได้หลายครั้งที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งนี่ชนะตั้งแปดร้อยกว่าครั้ง นี่ครับ skin ของเขา คนที่ชนะได้ถึง ถึงแปดร้อยเจ็ด ส่วนนี้ก็ลองมานะครับ ต่ำมาก็นี่อีก แปลว่าเขา พี วี พี เก่งมากเลยนะครับ โอเค ก็ เป็นนะอ่ะ ตัดไม้ก่อนตัดได้ไหมเนี่ยฮะ ตัดได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับอ่ะ ไปไปดีกว่า นะครับงั้นไปเล่นกันเลย อ่านะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เพื่อเล่นอ้าวเหล็ก นี่ไอตัวเขียวๆนะครับอ่าเราไปเอาอะไรอะไร นี่มาแล้ว อ่าอยู่ตรงนี้แหละ นะครับแล้วก็รอเวลามันเหลือศูนย์นะครับ โอเคฮะอึ๊บ อืม เราเวลาเหลือศูนย์ก่อนนะครับ เราจะเดินได้แต่ว่าผมจะไม่เดิน นะครับผมจะเอาของก่อนก็แล้วกัน เขาเขาก็รู้ใช่ไหมครับว่าควรเอาของก่อน เอา โอเคนะครับก็เอาบล็อกก่อนนะครับ คิดว่าหนึ่ง คิดว่าหนึ่งนะครับขอขุดก่อน ก็ขวาน ขวาน นะครับโอเคมา แล้วก็แค่นี้ก็พร้อมแล้วไปไปเลยกันเลย นะครับผมแนะนำให้ใช้สูตรผม ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ นะครับมันจะได้ตีเราไม่ถึง แล้วกระโดดไปตีมันไม่ตายแม่งเลยเอา ลืม เอ้ยเดี๋ยวมันตีเราถึงด้วยเหรอเอ้ยเอ้ย เป็นไง พี พี เก่งแล้วกู พี พี เก่งแล้วอ้าว เอ้ยเอ้ย อะไรวะ อือหือ มันเก่งมากครับ มันเก่งมากเหรอเก่งแล้วไงเก่งแล้วไงเก่งแล้วไงอือหือเก่งแล้วตาย คือแม่ง มันตีเราเอช พี ผมนี่ยังเหลือตั้งเยอะเลยนะ เหลือประมาณสองสามโหลดเลยอะแต่มันตีผมแม่งทีละตายโคตรเกรียน เฮ้ยมันตีรถทีละครึ่งเองอะ กวนมากครับ จริงเขาทำจะแรงสุดครับเซิร์ฟนี้ อ่ะ เร็วเลย เนี่ย เขาได้ธนูแล้วมันไม่เคยได้สอนเท่าไหร่แต่ว่าเขาได้สอนแล้วมันได้ธนูโคตรบ่อย เห็นไหม โอเคครับ ก็ลงไปเอาเอา เย่ ได้ดอกธนูมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยว เอาไว้ก่อนก็ดี คนบอกว่าเอาแฮะ ระแวงมากตอนนี้ ขุดช้ามาก ผมไม่ไปหาเรื่องกับพี่แกเลยดีกว่า เดี๋ยว มีธนูนี่นะ มีสโนว์บอลฮะ รู้สึกว่ามันกำลังหาอยู่นะครับว่าใครเป็นคนตีมัน มันจับเราไม่ได้ หนูคนนั้นก็ดีแล้ว นะครับโอเคตอนนี้อันตราย ปึ๊บอัพ โอเคครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี อ่ะเอาเลย ตกใจ ตกใจเสียงโทรศัพท์เตือนเองนี่นะ โอเค ตอนนี้เหลือกี่คนละ เหลือสี่คน ตอนนี้เหลือแค่ผมกับเขา อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่เหลือแค่ผมกับเขาเหรอ อืม อ๋อ เขาเป็นแบบไง เป็นไงวะ เหมือน เหมือนคนที่ไม่ใช่พวกของใครนะครับ มันไม่มียศอะ บอกตรง ละ แล้วผมชนะใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหม เมื่อกี้ผมชนะใช่ไหม ใครก็ได้บอกผมที แต่คงมีใครบอกหรอกมั้ง โอเคนะครับ ก็ไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากพูดจริงๆ อ้าว อ่ะ ก็ใส่ไว้นี่ อืม คิดปะ ไปกันเลย ไปกันเลย เย่เย่ มาเจอของดีแล้ว ดอกสนุก เอ้ย ใครยิง ยิงตบแน่มึง ยิงตบแน่มึง ยิงแน่มึง โอเค ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ลืมไปไปคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ